สวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบนะโมตัาสสะภะคะวะโตอะระหะโตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัาสสะภะคะวะโตอะระหะโตาสัมมาสัมพุทธัทโโสามมาสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะหลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรนาสัมมโนสุกโตโลกาวิถุน,นันตโตโลปุริสะธรรมสารลธิสตาเทวนมโนสานัานางพุทโธภะคะวาเต อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนนนุตโตปุริสธรรมสาลติสัตถาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนนนุตโตปุริสธรรมสาลติสัตถาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทุนนนุตโตปุริสธรรมสาลติสัตถาเทวมนุสยานังพุทโธภควาติ इति विगोषो भगवां सममा सम्मतो विषयाचारना सम्मनो सगतो लोकावितु ननोतो लोपिलसा धम्मसालाति सताते वमनसनां อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญนาสมัโนสกโตโลกวิถุนนโนตโลภุลิษาธรรมสาราธิสัตเทวมนสนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญนาสมัโนสกโตโลกวิถุนนโนตโลภุลิษาธรรมสาราธิสัตเทวมนสนางพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณญนาสมัโนสกโตโลกวิถุนนโนตโลภุลิษาธรรมสาราธิสัตเทวมนสนางพุทโธภควาติ อิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณาสัมโนสุโตโลกาวิทุนนนตโลภุริสัตถมัสสาวาติสัาเทวัมโนสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณาสัมโนสุโตโลกาวิทุนนนตโลภุริสัตถมัสสาวาติสัาเทวัมโนสานังพุทโธภควาติอิติพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจารณาสัมโนสุโตโลกาวิทุนนนตโลภุริสัตถมัสสาวาติสัาเทวัมโนสานังพุทโธภควาติ इधर भी सोभक वाला समा चलना सम नौ सको तलो बोली मसाला थे वनोषांग सौभक वाला समा समोषा चलना समु नौ सको नो तलो बोली मसाला वनोषांगी भी सोभक वाला समास समीशा चलना सम नौ सतौ लोग मसाला थे चलना सम नौ तलो

อิทธิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจริญนสัมโนสกขตโลกวิทุนโนตโลพลิสัตถมัสสลาติสัตถเทวมโนสานังพุตโภภควาติอิทธิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจริญนสัมโนสกขตโลกวิทุนโนตโลพลิสัตถมัสสลาติสัตถเทวมโนสานังพุตโภภควาติอิทธิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจริญนสัมโนสกขตโลกวิทุนโนตโลพลิสัตถมัสสลาติสัตถเทวมโนสานังพุตโภภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกวิทุนนโนตโลปภิสัทธรรมสารติสัตถาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกวิทุนนโนตโลปภิสัทธรรมสารติสัตถาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกวิทุนนโนตโลปภิสัทธรรมสารติสัตถาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ

Iti pisau pakualang sama-sama muthawi sya'jalana samanu sukato lo kawitunano talo pelisatam masalah di satai wa manu sanang putoh pakwati. Iti pisau pakualang sama-sama muthawi sya'jalana samanu sukato lo kawitunano talo pelisatam masalah di satai wa manu sanang putoh pakwati. Iti pisau pakualang sama-sama muthawi sya'jalana samanu sukato lo kawitunano talo pelisatam masalah di satai wa manu sanang putoh pakwati. อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลภิสัธรรมสารธิสัตถวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลภิสัธรรมสารธิสัตถวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลภิสัธรรมสารธิสัตถวมนุสานังพุทโธภควาติ

शोभक वाला समा समीषा चलना सम नौको लो कविथो नो पुलिस मसाला थी सधा थे वमन स नंगूत पकवाते समा समोभी जलना सम नौस तौ लोग ननो तौले सथा मसाला थी सधा थे वमनो सन पकवाते शोभक वाला समा समो भीषा चलना समन सोलो कविथो อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสกโตโลกวิทุนนโตโลภิรสัตมหาสารทิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสกโตโลกวิทุนนโตโลภิรสัตมหาสารทิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสกโตโลกวิทุนนโตโลภิรสัตมหาสารทิสตาเทวมนุสนังพุทโธภควาเตอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจ อิทิพิโสภคควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญาสัมมโนสกตโตโลกวิถุนนโนตโลปริสัตถมัสสาวลธิสัตถเทวมนุสสานังพุทธภควาติอิทิพิโสภคควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญาสัมมโนสกตโตโลกวิถุนนโนตโลปริสัตถมัสสาวลธิสัตถเทวมนุสสานังพุทธภควาติอิทิพิโสภคควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญาสัมมโนสกตโตโลกวิถุนนโนตโลปริสัตถมัสสาวลธิสัตถเทวมนุสสานังพุทธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกตโลกวิถุนะนตทโรปุริสัตมัมสาลติสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกตโลกวิถุนะนตทโรปุริสัตมัมสาลติสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมมโนสุกตโลกวิถุนะนตทโรปุริสัตมัมสาลติสตาเทวมนุสานังพุทธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุโตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัตถมัสสาวรติสัตถเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุโตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัตถมัสสาวรติสัตถเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุโตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัตถมัสสาวรติสัตถเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภพระควาลังสัมมาสัมพุทธวิชชาเจริญนาสมนุนโอสุขตโลกวิทุนนโนุตโลปุลิสัตถมัสาลาติสัตตะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภพระควาลังสัมมาสัมพุทธวิชชาเจริญนาสมนุนโอสุขตโลกวิทุนนโนุตโลปุลิสัตถมัสาลาติสัตตะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภพระควาลังสัมมาสัมพุทธวิชชาเจริญนาสมนุนโอสุขตโลกวิทุนนโนุตโลปุลิสัตถมัสาลาติสัตตะเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกะวิทุนันุนตโลปุริสัตธรรมสารติสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกะวิทุนันุนตโลปุริสัตธรรมสารติสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกโตโลกะวิทุนันุนตโลปุริสัตธรรมสารติสัตถะเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมพนโนสุขตโลกวิถุนโนตโลปุลิตาธรมมสาราธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมพนโนสุขตโลกวิถุนโนตโลปุลิตาธรมมสาราธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาจรณะสัมพนโนสุขตโลกวิถุนโนตโลปุลิตาธรมมสาราธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสุภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณาสัมมโนสกขตโลกาวิถุนนโนตโลภุลิสัตมัสสาลเิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธวควาติอิติปิโสุภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณาสัมมโนสกขตโลกาวิถุนนโนตโลภุลิสัตมัสสาลเิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธวควาติอิติปิโสุภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณาสัมมโนสกขตโลกาวิถุนนโนตโลภุลิสัตมัสสาลเิสัตถาเทวมโนสานังพุทโธวควาติ อิติปิโสูภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิธุนนโนตโลภิสัทธรรมสัลติสัตัเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสูภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิธุนนโนตโลภิสัทธรรมสัลติสัตัเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสูภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิธุนนโนตโลภิสัทธรรมสัลติสัตัเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัธรรมสาราติสตาเทวามโนสานังพุทโธภะควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัธรรมสาราติสตาเทวามโนสานังพุทโธภะควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนโนตโลภุริสัธรรมสาราติสตาเทวามโนสานังพุทโธภะควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลภุลิสัตถมัสสารลิสตตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลภุลิสัตถมัสสารลิสตตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนโนตโลภุลิสัตถมัสสารลิสตตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ

อิติปิโสภัวาลังสัมมาสมุทโววิชาเจริญนาสมัโนสุกตโตโลกวิถุนุโนตโลภุริสัตมัสสารถิสัททวัมนุสสานังพุทโธพักวัติอิติปิโสภัวาลังสัมมาสมุทโววิชาเจริญนาสมัโนสุกตโตโลกวิถุนุโนตโลภุริสัตมัสสารถิสัททวัมนุสสานังพุทโธพักวัติอิติปิโสภัวาลังสัมมาสมุทโววิชาเจริญนาสมัโนสุกตโตโลกวิถุนุโนตโลภุริสัตมัสสารถิสัททวัมนุสสานังพุทโธพักวัติ यदि भी सोभक वाला समा सब भी सातो लोग मसाला थे वनो स नकवाते चलना सब नौ सौ कतो लोग सतम थे सता थे वनो सा नंबू तो भगवाते इति भी सोभक वाला समा सब चलना सब नौ सौ कतो लोग सतम थे सता थे वनो सा नंबू तो भगवाते อิติพิสูภคควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจัลณาสัสมนโนสกัตโลกวิทุนนโนตโลภุลิสัทถมสาลทิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติพิสูภคควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจัลณาสัสมนโนสกัตโลกวิทุนนโนตโลภุลิสัทถมสาลทิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติพิสูภคควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจัลณาสัสมนโนสกัตโลกวิทุนนโนตโลภุลิสัทถมสาลทิสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสมณโนสกตโตโลกวิทุนนุตโตโลกุริสัตถมัสสาวาติสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสมณโนสกตโตโลกวิทุนนุตโตโลกุริสัตถมัสสาวาติสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณะสมณโนสกตโตโลกวิทุนนุตโตโลกุริสัตถมัสสาวาติสัทเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจัลาะสัมโนสุขตโลกวิทุนนโตโลภุิสัตธรรมสารติสัตทเทวมนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจสัมโนสุขตโลกวิทุนนโตโลิสัตธรรมสารติสัตทเทวมนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจสัมโนสุขตโลกวิทุนนโตโลิสัตธรรมสารติสัตเทวมนสานังพุตโธภควาติอิติป อิติพิสภควาลังสมาสัมถวิชารนสัมโนสุขตโลคิทโนโนตโลพลิสัตธรรมสารทิตาเถวัโนสนังพุทธภะาิอิิิสภะภาลังสมาสัมวิชาเจริญนสัมโนสุขตโลกวิทโนโนตโลุริสัตธรรมสาราทิสตาเวัตถโนสนังพุทธภาฏิอิทมัวสมโนุลิทนโนสสานังพุทธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกวิถุนนโนตโลปุลิสัตธรมสาระเทสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกวิถุนนโนตโลปุลิสัตธรมสาระเทสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกวิถุนนโนตโลปุลิสัตธรมสาระเทสตาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรรณาาาสสสสสััมมมโโโโนุตตตตลลกวิิิทปธเททววมนนุุสสาาังพโธภติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลปุลิสัตมัสสาวลสัตตาเทวมนุสานงพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมพุทโธวิชาจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลปุลิสัตมสาสัตตเทวมนุสานงพุทธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมพุทโธวิชาจรสัมโนสุขตโลกวินโนตโลปุลิสัตมาสัตตเทวมนุสานงพุทธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโลปุริสสะธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภะควาตีอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโลปุริสสะธรรมสารติสัตาเทวมนุสานังพุทโธภะควาติจบการสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบสาธุสาธุสาธุขอความเป็นสิริมงคลจงเกิด แก่ผู้ฟังทุกๆท,ท่านสาธุสาธุสาธุ